สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ชมถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงไทย-ฟิลิปปินส์ ตัดเชือกซีเกมส์ 17 ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยปะทะทีมชาติฟิลิปปินส์ รอบรองชนะเลิศวันนี้ศึกซีเกมส์ 2023 คลิกช่องทางชมสดได้ที่นี่ ถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง มหกรรมซีเกมส์ครั้งที่ 32 หรือซีเกมส์ 2023 ที่กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชาจัดขึ้นวันที่ 5 ถึง 17 พฤษภาคม 66 รอบรองชนะเลิศประจำวันที่ 13 พฤษภาคม 66 ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ ซึ่งจะลงทำการแข่งขันวันนี้เวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เช็คช่องทางชมสดได้ที่นี่ โดยถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงศึกซีเกมส์ 2023 ระหว่างไทยพบฟิลิปปินส์ ลงทำการแข่งขันวันนี้เวลา 17 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ก่อนพบกันคู่นี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยผ่านรอบแบ่งกลุ่มชนะ 3 นัดรวด เอาชนะอินโดนีเซีย 3-0 เซต 25-16 25-16 และ 25-16 ชนะเมียนมา 3-0 เซต 25-8 25-8 และ 25-6 และชนะมาเลเซีย 3-0 เซต 25-12 25-14 และ 25-15 เก็บ 3 คะแนนเต็มผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในฐานะแชมป์กลุ่ม A เข้าไปพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ ทำผลงานรอบแบ่งกลุ่มชนะ 2 แพ้ 1 ประเดิมชนะกัมพูชา 3-0 เซต 25-5 25-5 และ 25-5 แพ้เวียดนาม 0-3 เซต 20-25 17-25 และ 19-25 และชนะสิงคโปร์ 3-0 เซต 25-17 25-14 และ 25-13 เก็บ 6 คะแนน เข้ารอบในฐานะรองแชมป์กลุ่ม B สถิติพบกันไทย-ฟิลิปปินส์ 27 สิงหาคม 2022 ฟิลิปปินส์แพ้ไทย 1-3 เซต AVC คลับ 11 มิถุนายน 2022 ฟิลิปปินส์แพ้ไทย 0-3 เซต อุ่นเครื่อง 14 พฤษภาคม 2022 ไทยชนะฟิลิปปินส์ 3-0 ซีเกมส์ 5 ธันวาคม 2019 ฟิลิปปินส์แพ้ไทย 0-3 ซีเกมส์ 21 กันยายน 2019 ไทยชนะฟิลิปปินส์ 3-0 อุ่นเครื่อง ซึ่งแฟนๆ วอลเลย์บอลสามารถชมสดหรือรับชมถ่ายทอดสด ส่งกำลังใจเชียร์นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ผ่านทางทีวีช่อง T Sports 7 หรือเว็บไซต์ T Sports 7 ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ